ลานกลางเต็นท์ไร่ปิ่นนภานะครับ อันนี้ด้านบนเป็นจุดที่เรานอนกันด้านบน ตัวลานตอนนี้ก็มีสามลานเนาะ อันนี้จะเป็นลานด้านบนครับ จะมีห้องน้ำอยู่ด้านข้างประมาณนี้ แล้วก็ลานชั้นที่สองเนาะ แล้วก็ชั้นที่สามอยู่ล่างสุด ชั้นที่สามอาจจะอยู่ใกล้กับต้นยาง ช่วงเช้าก็จะร่มหน่อย ช่วงที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ จะร้อนหน่อย ร้อนไว ชั้นที่สามนี่ก็จะไม่มีร่มเงาเลยนะ ถ้าจอดรถก็ต้องบังแดดนิดนึง จะได้วางแผนจะได้อยู่กันสบายหน่อย นี่เราก็ลงกันช่วงเก้าโมงครึ่งเนาะ แดดประมาณนี้ กลางคืนมีดาวสวยนะครับที่นี่ ฟ้าเปิดนี่ก็ได้ถ่ายดาวกันสวยๆเลย ตอนกลางวันหมอก วันที่เรามานี่ก็หมอกมานะ หมอกมาเยอะด้วย แต่ว่าก็จะหมดไวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้สูงมากแต่มีหมอก ขึ้นมาจากถนนดำด้านล่างสี่นาทีเอง ก็ไม่ได้ไกลมาก ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ นี่ที่เราขึ้นมาจากด้านล่างตรงมือผมด้านล่างก็จะเป็นบ้านพักด้านล่างครับ ต่อไปจะมีลานกางเต็นท์ด้านล่าง ประมาณนี้เลย วิวรอบๆ นี้มุมซ้ายดวงอาทิตย์ขึ้นด้านนี้นะครับทิศตะวันออก วิวรอบๆ นี่ครับตัวลานที่พวกเรานอนกันเมื่อคืน แล้วก็อันนี้จะเป็นลานที่สองลานที่สามก็อยู่ด้านล่างลงไป ส่วนตัวผมว่าถ้าอยากได้ดาวนอนลานสองกับลานหนึ่งด้านบนอ่ะจะถ่ายดาวได้ง่าย ตรงนี้นะนี่ประมาณนี้ ห้องน้ำก็ตอนนี้มีสองห้องนะ ห้องน้ำเป็นชักโครกนะครับ ไม่ได้นั่งยองนะเป็นชักโครกตอนคืนก็มีแมลงบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่าตอนเรากลางคืนเราทำอาหารนี่ก็ยากนิดหนึ่งเพราะที่มันมืดเนาะ พอเราเปิดไฟปุ๊บแสงก็จะมา แมลงก็จะตามมาด้วย ก็ต้องหลีกเลี่ยงหน่อยทำอาหารมาสำเร็จรูปน่าจะดีกว่าครับที่นี่ โอเค